อ่ะ บ่าวนิพนธ์
มามาเบิ่งไหม
บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเบิ่ง
โอ้ งามครับ
แสดงว่ากินสุกละ
อืม
ถ้าบ่เอากรอบเลย สุกแต่ไม่เละนะคะนี้มันเป็นทุเรียนเปลือกกระดาษนะ
ผมแค่ไว้แบบนี้ไม่ไปป่าละอูเลย
เอาคลิปนี้ไปล้านวิวเลยเด้อ
มีแต่พวกหลานไป
ใช่ เอา ไม
พวกทีมตัด่เข้าไปเขาก็ถ่ายแต่วิวมาให้ดูมันก็เป็นภูเขาเหมือนทางจันทร์นี่แหละ
สวยบ่
ครับ
สวยบ่บ่าวนิพล
แต่ทุเรียนก็ต้นสวยมากนะ
สวยครับ ใช่
ต้นห่างกันไม่ปลูกทีเหมือนเหมือน
แถม ไม่ต้องคืนตังค์ <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs>
หยอก
ต้นนึงอ่ะ
ขึ้นไปนั่นละ
เปลือกมันบาง
อืม
ว่า
นี่
ฮะ ทุเรียนอ่าป่าละ
สวย แล้วหวาน
สวยงาม ฉีกออกแบบนี้ได้เลย ดูเลย
เอา
ชิมมันก่อนครับ
ชิมเบิ่งบัดนี้ หวานหลายน้ำตาลขึ้นเด้สิยาก
เนื้อจันทร์เนื้อจันทร์ตรงนั้น
หวานที่ไหนหนู
ยังยัง
เนี่ยคือป่าละอูที่มันแพงน่ะลองกินดู มันเพิ่มน้ำตาลมาเนี่ยหั่นกิโลนึง
<laughs>
เนี่ยกินน้ำนี้เลย
ฮะ
อ๋อ นี่ลูกค้ากินเนื้อนี้
สองโลแปด
ข้างในแบบ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสุกพร้อมทานครับ
เองไปหากินไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะผมมาหาเจ๊แตกแบบนี้
ได้ สี่ภู
อันนี้พวกน้าตัวเนี้ย
อื
อื
ม
ม เป็นคลิปเลี้ยวเด้อ งามแฮง อืม
มีทุกภู
ตื่นมากินทุเรียนเลยข้ามไม่กินเลย
โอ้เมียมึงเอ้ยกู อืม สวยแฮง หวานแฮงบ่
กรีดมีดลงไม่ได้เลยนะมันมันโดนเนื้อตลอด
หวานบ่ เออ
<laughs> มันบาง
มันก็แพงเนาะมันบ่แม่นโลละเก้ามันบ่แม่นโลละ หกสิบเก้าแปดสิบเก้าเนาะ
สวยกว่าทุกลูกเลย
มันก็ร้อยห้าสิบพู้นเว้ย
อืม
ก็สิแซ่บอยู่
ตามราคาพร้อมเจ๊บอก เรียบร้อยครับผม
งั้นคืนตังค์ให้สามสิบบาท
สวยงามเต็มกล่อง โอ้
อร่อยไหมเจ๊
มีเฉพาะวันนี้เหรอคะ
<laughs>
พรุ่งนี้มีไหม
มีครับมี
ไม่มีไอถ้าเป็นป่าละอูหมดแค่ชุดนี้
ถ้าถ้าไม่หมด
ประมาณนี้แหละ
แต่วันนี้พรุ่งนี้น่าจะได้แกะเพราะว่ามันดิบอยู่อ๋อ
ประมาณอาทิตย์จันทร์ก็หมด แต่ถ้าเป็น
ขายตรงนู้น
จันทบุรีเหลือชุดนี้
ตัวจริงเสียงจริงแต่ไม่ดัง
นี่ตัวจริงเสียงจริงครับ
คนนี้ดังแล้วไง
ดังแล้วใช่ไหม
อ่าใต้ตอนบน
คนไหนเจ๊นี่บอก
เจ๊ดังแล้วไง